About to explode, take off this load. Bend it, bust it up and watch you make it go. Release your wiggle.
Release your mind, release your job, release your stress, release the love. Forget the rest. You will break my soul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 .
เพื่อนๆคิดว่าวิญญาณจิตหรือว่า soul ของเราเนี้ยเป็นยังไงกันแน่นะครับ จะเป็นหน้าตาแบบนี้แบบนี้หรือว่าแบบนี้นะ ลองส่งเข้ามาได้นะครับ คือครั้งแรกที่ได้ฟังเพลงเนี้ยรู้สึกว่าตกใจแล้วก็ประทับใจมากเพราะว่าโอ้ยโอ้โหดนตรีแบบนี้แหละมันใช่มากแบบรอแบบนี้มานานมาก แล้วก็พอได้ตั้งใจฟังดีๆเนี่ยเนื้อหาของเพลงเนี้ยน่าสนใจ เพราะว่าเขามีความลึกแล้วก็มีsymbolic ซ่อนมา ถ้าดูรวมๆคร่าวๆจากที่ผมรู้สึกหรือว่าเข้าใจนะครับ เพลงนี้ก็ดูเป็นพูดถึงเรื่องการ release ตัวเองออกจากบทบาทหน้าที่ความกดดันหรือว่าสิ่งที่โลกหรือว่าสังคมบอกเรานะหรือว่าคนเป็นเสียงของคนอื่นนั่นเอง เอ๊ะแล้วทำไมเขาถึงบอกว่า won't break my soul นะทำไม soul หรือว่าจิตของเราทำลายไม่ได้นะครับ
You will break my soul.
เราประกอบขึ้นด้วยอะไรบ้างนะครับ อันแรกเลยครับ physical body หรือว่าร่างกายของเรานั่นเองนะครับ ก็คือสิ่งที่เราแบบจับต้องได้หรือว่าโลก physical โลกภายนอกนั่นเอง แล้วอันที่ 2 คืออะไรครับ คือจิตนะครับ หรือว่าสิ่งในที่นี้ขอเรียกว่า soul แล้วกัน ไปจุติใหม่ของวิญญาณนั่นเองนะ บางที่อาจจะบอกว่า spirit แล้วก็ soul อ่ะคือก้อนเดียวกัน แต่ว่าส่วนตัวเนี้ยมองว่า soul เนี่ยคือจิตนะครับ จิตคืออะไร จิตคือสิ่งที่ทำให้เราได้รับรู้ผ่านโสตประสาทสัมผัสทั้ง 5 ของเราหรือว่า 6 ได้เหมือนกัน เขาเป็นเหมือนกับคลังแหล่งประสบการณ์ เก็บ memory ต่างๆ คือเราอาจจะคิดว่าสมองเป็นที่เก็บข้อมูลนะ แต่จริงๆแล้วจิตของเราเนี่ยแหละคือแหล่งแอ่งรวมข้อมูล Data ทั้งหมดของทุกๆ lifetime ทุกๆชีวิตของเราเลยครับ รูปรสกลิ่นเสียงต่างๆอ่ะเรารับข้อมูลผ่านโสตประสาททั้งหมดมา แล้วก็จิตของเราเป็นคนแปลว่าชอบไม่ชอบ ใช่ไม่ใช่รู้สึกยังไงกับมัน มีอารมณ์อะไรเกิดขึ้น นั่นแหละคือหน้าที่ของจิตแล้วก็เก็บข้อมูลต่างๆ ถูกบันทึกไว้เป็น wave นะครับ แล้วก็วิญญาณวิญญาณเรารู้สึกว่าเป็น core หรือว่า essence <laughs> มันเป็นเหมือนแก่นของเราอะที่ไม่มีทางเปลี่ยนแปลงไม่มีวันเปลี่ยนแปลงหรือว่าไม่มีวันที่จะแบบสูญสลายได้นั่นเอง จิตของเราเนี่ยไม่สูญสลาย แล้วก็ถูกเปลี่ยนภาชนะไปเรื่อยๆ Carl Jung หรือว่าเป็น psychology นะนักจิตวิทยานะครับ ชาวสวิสเนี่ยเขาก็พูดว่า เอ้ยตัว soul ของเราเนี่ย หรือว่า spirit เนี่ยนะ เป็นเหมือนเราอ่ะเป็นเหมือนภาชนะนะครับ ก็คือ body ของเราเป็นเหมือนตะเกียง เราก็ไฟก็คือ soul ของเรา ถ้าเราไปจุดตะเกียงตะเกียงไหนอ่ะไฟก็ขึ้นมาเหมือนกันใช่ไหมเป็นแบบ energy หรือว่าเป็นแบบความร้อนนะเป็นให้แสงสว่าง แต่ว่าตัวตะเกียงอ่ะจะเป็นหน้าตาแบบไหนก็ได้ นั่นแปลว่าอะไรก็คือรูปร่างหน้าตาของร่างกายเราอ่ะเป็นอะไรก็ได้ แต่ในขณะเดียวกันนะไฟอ่ะเป็นสิ่งที่ทุกคนเหมือนกัน หมายถึงว่าพลังงานเดียวกันเราเป็นอะไรที่คล้ายๆกันแล้วกันนะครับ เราไม่ได้แบ่งแยกแตกต่างกันขนาดนั้นนะ แต่ว่าข้อมูลที่บรรจุใน soul อ่ะนั่นแหละทำให้เราแตกต่าง เวลาที่เราเศร้า เวลาที่เรารู้เกิดอารมณ์ความรู้สึกอะไรก็ตามเนี่ยเกิดจากการทำงานของจิตเรานั่นเองก็คือ soul นั่นเองนะครับ แต่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราปฏิเสธความรู้สึกของเรา เรา เลือกที่จะตัดขาดจากความรู้สึก แปลว่าเราตัดขาดจากจิตของเราด้วย แล้วก็ตัดขาดจากวิญญาณของเราด้วย เพราะว่าทั้งสามเขาเชื่อมกันหมดเลย เราจะตัด ช่องไหนไปไม่ได้เลยอ่ะเราก็อาจจะป่วยไข้ไม่สบายทางใจทางความรู้สึกได้ ถ้าเราไปดูในเนื้อเพลงนะ เขาพูดว่า we go round and round in circle ใช่ไหมแล้วก็ round in circles searching for love นะครับ แล้วก็ in circle we go up and down look searching for love มันเหมือนกับ แล้วก็ looking for love เหมือนจริงๆแล้ว love อะหรือว่าความรักอะมันอยู่ภายในของเราทั้งหมดเลย อยู่ที่ไหนล่ะ ความรักที่ว่าอยู่ใน soul ของเราเนี่ยแหละ หรือว่าอยู่ใน spirit ของเราเนี่ย spirit ของเราเนี่ยแหละคือความรักแท้ๆ ก็คือวิญญาณที่เป็นเหมือนไฟ แล้วก็ส่งออกมาที่จิตของเรา เราอะเลือกที่จะปฏิเสธความรู้สึก เลือกที่จะปฏิเสธอารมณ์ ซึ่งทุกๆอารมณ์และทุกๆความรู้สึกเนี้ย มาจากความรักทั้งหมดเลย แม้ว่ามันจะเป็นความรู้สึกที่มนุษย์อาจจะบอกว่าเป็น negative แต่จริงๆไม่มีอารมณ์ความรู้สึกที่เป็น negative นะครับ มีแค่อารมณ์แบบไหน ความรู้สึกแบบไหนต่างหาก ซึ่ง มันกลายเป็นว่า วิญญาณอ่ะเขาต้องการจะมีประสบการณ์ในร่างมนุษย์ แต่เราเลือกที่จะปฏิเสธประสบการณ์นั้น ซึ่งประสบการณ์ก็เชื่อมโยงกับเรื่องของอารมณ์ไปด้วย มันเหมือนเราเลือกที่จะปฏิเสธการมีชีวิตนั่นเอง เราพูดบ่อยๆว่าเรื่องของ self dating หรือการใช้เวลากับตัวเองหรือว่าฟังเสียงของตัวเองนะครับ อาจจะถามว่าเราจะกลับมาหา soul จิตของเราแล้วก็กลับมาหาวิญญาณได้ยังไง ถ้าเกิดว่าเราอยู่ที่เงียบๆได้อยู่กับตัวเองจริงๆได้ทำอะไรที่เราได้จดจ่อเนี่ยเราก็เหมือนได้ทำให้จิตของเรานิ่งขึ้นแล้วเราจะได้ยินเสียง จิตของเราหรือว่าได้ยินเสียงของวิญญาณของเรา ซึ่งพวกเขาพยายามที่จะแบบ บอกรักเราหรือว่าพยายามที่จะเชียร์เราหรือพยายามที่จะ support เราอยู่เสมอๆเลย
You will break my soul.
ดังนั้นเราอาจจะหลงลืม หัวใจของเราหรือว่าหลงลืม วิญญาณหรือความรักแท้ๆของที่มีอยู่ในตัวเรานั่นเองนะ อย่างท่อนที่เราว่าไปในเนื้อเพลงนะครับ เรา searching for love ที่แบบ outside world หรือว่าข้างนอก แต่ว่าจริงๆอ่ะเรามี ความรักนั้นแท้ๆอยู่แล้วในตัวเองนั่นเองครับ โอเค วันนี้ก็น่าจะเป็นเรื่องราวอะไรประมาณนี้นะ ไปมาไปมาก็ ลึกอยู่เหมือนกันฮะ <laughs> โอเคเป็นว่าหวังว่าทุกคนจะได้ อะไรไปไม่มากก็น้อยนะครับว่าเราเจอกันในคลิปถัดๆไปนะครับ อย่าลืมว่าเราประกอบไปด้วยร่างกาย physical body soul หรือว่า mind หรือว่า heart หัวใจนะครับแล้วก็ spirit จิตวิญญาณของเรานะครับ หวังว่าทุกคนจะมีเวลาให้กับตัวเอง แล้วก็จะได้ทำงานร่วมกันกับ soul แล้วก็ spirit ของตัวเองนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย beautiful soul.
You will break my soul. You will break my soul. You will break my soul. You will break my soul.